ค่ะท่านผู้ชมคะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงข่าวสารวงการพระนะคะ
ครับ
เราก็จะมีข่าวสารดีๆค่ะคุณเดชมาบอกบุญท่านผู้ชมทางบ้านกันนะคะ
ครับ
วันนี้ก็ข่าวแรกเลยนะคะเป็นเอ่อช่วยเอ่อ ร่วมกันช่วยบริจาคนะคะคุณเดชช่วยเหลือเด็กยากไร้
ครับ
ให้ได้ผ่าตัดความแก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะ
อืมเป็นโครงการศัลยกรรมตกแต่งปากแหว่งนะครับเพดานโหว่พิการอื่นๆเนี่ย
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
ครับ
ใช่ก็สามารถที่จะ เอส เอ็ม เอส นะคะร่วมบริจาคนะคะสิบ บาทค่ะคุณเดชในการพิมพ์หนึ่งร้อยบริจาคหนึ่งร้อยหรือว่าพิมพ์สิบ บาทเนี่ยก็จะบริจาคหนึ่งบาทนะคะส่งไปที่ เก้าหนึ่งสองเจ็ดเจ็ด นะคะเป็นระบบ True Move ก็ดูที่หน้าจอใช่ค่ะคุณเดชค่ะตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปหรือว่าสอบถามได้ที่เบอร์
ถูอย่างเดียว อย่างเดียวนะนะครับ
ศูนย์ สอง สอง ห้า หก สี่ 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 ศูนย์ นะคะ
ครับผมเนื้อครับโครงการนี้นะครับเป็นโครงการยิ้มสวยเสียงใสเทิดพระเกียรติห้าสิบพรรษาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุราชสุดานะครับก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โครงการนี้เป็นของสภากาชาดไทย
ค่ะหรือว่ารายการที่ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยที่บริจาคไปนะนะคุณเดชสามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะ
นะครับ ครับ อ๋อเขามีใบเสร็จให้ใช่ไหม
ใช่เขามีใบเสร็จให้ด้วยนะคะ
อ๋อครับนะครับก็
บางทีเห็นจะเห็นภาพนะคะน้องๆที่เกิดมาแล้วพิการที่ใบหน้านะคุณเดชนะ
ขอชมนิดนึงอ่ะเชิญนะฮะ
น่าสงสารมากเลยนะคะ
ครับ
ค่ะนี่มีโครงการดีๆอย่างนี้นะคะเข้ามาช่วยเหลือประชาชนก็ดีนะคะคุณเดช
ครับ อื
ค่ะน้องๆก็จะได้มีหน้าตาที่สดใสขึ้นนะคะ
ม นะครับเนี่ยเด็กที่เป็นในลักษณะแบบนี้นะครับก็มาแจ้งความประสงค์นะครับที่สภากาชาดสภากาชาดก็เอาเงินทุนตรงนี้นะครับเอาไปแก้ไขนะครับความพิการทางใบหน้าความพิการทางกะโหลกเพดานแหว่งปากแหว่งเพดานโหว่ปากแหว่ง
ค่ะ ใช่ ค่ะ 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 ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
นะครับก็ช่วยๆกันครับนะครับได้บุญอันนี้ได้บุญได้บุญ
ค่ะ ใช่ค่ะนี่เป็นโครงการของสมเด็จพระเทพท่านด้วยนะคะ
อ๋อพิมพ์พิมพ์หนึ่งร้อยก็บริจาคร้อยบาทพิมพ์สิบก็บริจาคสิบอ๋อเอส
ใช่ค่ะ หนึ่งร้อยค่ะพิมพ์สิบบาท ใช่ค่ะ
เอ็ม เอส ส่งมาที่เก้าหนึ่งสองเจ็ดเจ็ดนะฮะของ
ค่ะ ใช่ค่ะ
True Move นะครับ
ค่ะก็จะเป็นตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเลยคุณเดช
เครือข่ายเดียว อืมนะครับก็
ค่ะเนี่ยถ้าเกิดว่าสงสัยยังไงนะคะอยากจะสอบถามเพิ่มเติมอ่าใช่ค่ะ
โทรไปสายด่วนนั่นแหละ หนึ่งหกหกสี่สายด่วนสภากาชาด
ค่ะ ใช่ค่ะ
หนึ่งหกหกสี่
ค่ะ
นะครับผมก็ฝากไว้ตรงนี้สำหรับเรื่องราวของสภากาชาดเรื่องราวดีๆกับโครงการ
ค่ะ ค่ะ
ยิ้มสวยเสียงใสเทิดพระเกียรติห้าสิบพรรษาสมเด็จพระเทพนะครับครับแล้วก็มีข่าวอีกข่าวหนึ่งคุณมด
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนนทบุรีนะครับที่วัดบางจากอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
อืม อ๋อค่ะ ติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลยใช่ไหมคะ
ตรงข้ามเกาะเกร็ดเลย
อ๋อนั่งเรือผ่านก็เห็น
นะครับ เห็นใช่ไหมพระพุทธมงคลชัยหน้าตักสิบเก้าเมตร
ใช่ ค่ะ
นะฮะหน้าตักกว้างสิบเก้าเมตรสูงสามสิบ
อืม
สามสิบสองเมตรหรือสามสิบห้าเมตรนี่แหละ
ค่ะ
นะครับก็ตอนนี้อยู่ในระหว่างการปรับปรุงบริเวณรอบพระพักตร์พระอุระ
อือฮึ
นะฮะ ก็ขอเชิญร่วมบริจาคทรัพย์นะครับหรือว่าจะไปลอดโบสถ์ที่นี่ก็มีลอดโบสถ์นะคุณมดรู้ป่ะ
ค่ะ อ๋อมีรู้สิรู้สิเราไปมาแล้ว
มีลอดโบสถ์ เอาเอาคุณไปมาแล้วเหรอ
ไปมาแล้วตั้งแต่แรกๆเลยใช
อะไรฮะ อะไรฮะลอดโบสถ์หลวงพ่อห่นุนดวงหลวงพ่อคำดวงไปขุดเจออยู่ข้างล่าง
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ไปกราบพระเอ่อที่นี่เนี่ยถือว่าเป็น ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของจังหวัด
ค่ะ ค่ะ
นนทบุรี ท่านใดที่อยากจะร่วมบริจาคทรัพย์นะครับ ก็เรียนเชิญที่วัดบางจาก
ค่ะ
ไปกราบไหว้หลวงพ่อพุทธมงคลชัย
เป็นวัดที่มีภูมิทัศน์สวยงามนะคะ อยู่ริมแม่น้ำค่ะอากาศดีด้วย
มาก มากช่วงเย็นๆนะคุณคุณไปตรงวิหารไอ้ตรงตรงระเบียงคดตรงหลวงพ่อพระพุทธมงคลชัยจะติดแม่น้ำนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ท่านเจ้าวาดบอกบอกโยมจะเห็นพระอาทิตย์สองดวง
อืม
ตรงนั้นเลยนะ
เหรอ
จะเห็นพระอาทิตย์สองดวงจริง
ทำไมถึงสองดวงคุณเดช
เอ้าพระอาทิตย์กำลังจะตกน้ำดวงนึงอยู่บนฟ้าอีกดวงนึงอยู่ในน้ำ
อะฮะ อ๋อเราอยู่ในน้ำ อ
สวยมากืว่าโอ้โหเออจริงเลย
ม ค่ะ
ผมไปก็จริงจริง
ค่ะ
คือจะเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งของจังหวัดนนท์ที่สวยและงดงามมาก
ค่ะ ใช่ค่ะวัดบางจากนะคะ
นะครับ
ใครไปไม่ถูกก็วันนี้สามารถโทรศัพท์ไปได้เลยไม่
โทรหาคุณมด อ๋อ
โทรศัพท์ไปถามท่านหลวงเจ้า
เบอร์เจ้าวาด
หลวงพ่อเจ้าอาวาสดีกว่าใช่
อ่าท่านพระครูกิตินนทคุณ
ใช่ค่ะค่ะ
นะครับก็ฝากไว้ตรงนี้สำหรับเรื่องราวข่าวบริการข่าวสารวงการพระเครื่อง
ค่ะ ใช่ ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ
วงการพระ
หรือว่าตามวัดต่างๆเนี่ยนะคะ ที่สนใจนะคะ อยากจะให้เราเนี่ยมีส่วนร่วมในการที่จะประชาสัมพันธ์งานของท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานบุญต่างๆ หรือว่าวัดเนี่ยอาจจะอยากสร้างวัตถุมงคลก็ได้คุณเดช
อืม
แล้วไม่รู้จะ เอ่อ ทำยังไง
ไม่รู้จะปรึกษาใคร
ไม่รู้จะปรึกษาใครก็
<laughs> ไม่รู้จะปรึกษาใครก็โทรหาคุณมดแล้วกัน
ใช่สามารถโทรมาหามดได้นะคะเราก็จะให้คำปรึกษาได้นะคะ
อ่านะครับ มีโบชัวนะมันต้องมีโบชัวมันต้องมีโอ้เยอะแยะเลย
ใช่มีโบชัวร์ แล้วก็ ทำ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ให้นะคะใช่ค่ะ
ทำทำประชาสัมพันธ์ให้เว็บไซต์รายการทีวีอะไรพวกนี้นะครับฝากข่าวเขียนข่าว
ค่ะ ค่ะ ใช่ ก็อย่าลืมนะคะ ไปเช่าหลวงพ่อพระพุทธชินราชรุ่นจอมราชัน
อ่า
หาที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะแล้วก็ที่ไปรษณีย์ไทยทุกสาขานะคะ
ครับผม
หรือว่าไปตรงไหนแล้วเนี่ยหาไม่เจอหรือว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่ทราบเรื่องยังไงก็สงอ่าสงสัยอะไรตรงไหนก็โทรมาถามมดได้เลยค่ะโทรศัพท์มดเปิดยาวถึงสี่ทุ่ม
ครับผม ยังเงื้องะงะอยู่อะ ครับผม ได้ครับนะครับก็หมดเวลาหนึ่งชั่วโมงเต็มๆกับรายการพระเครื่องกรุงสยามนะครับเอาไว้มีโอกาสแล้วได้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าเราคงได้เนื้อนำเนื้อหาสาระเยอะแยะมากมายมาฝากคุณผู้ชมนะครับวันนี้เราสองคนก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ค่ะ อืม ได้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับกลับเข้าสู่ช่วงอีกช่วงหนึ่งนะครับของพระเครื่องกรุงสยาม
ค่ะช่วง ค่ะ
นะครับ ฝากไว้นิดนึงคุณมด
ค่ะช่วงเปิดโลกพระเครื่องนะคะใช่ค่ะพระพุทธเมตตาเสนานาถนะคะ
เรื่องราวเกี่ยวกับวัตถุมงคล นะฮะ
ท่านผู้ชมคะ
ครับ
ก็ทางกองทัพบกจัดสร้างพระพุทธรูปพระบูชา และก็พระเครื่องเนี่ยนะคะ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
ครับ ครับ
แก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ในวโรกาสพระชนมายุ
ครับ
ครบรอบ แปดสิบสี่ พรรษานะคะแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมีพระชนมายุ
ครับ
แปดสิบ พรรษาค่ะคุณเดชค่ะ
ครับ
รูปแบบสวยงดงามนะคะ ตามภาพที่ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเลย
ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็รายได้เนี่ยนะคะ ก็นำไป สมทบทุนจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์นะให้กับให้แก่โรงพยาบาลในสังกัดกองทัพบกจำนวน
ครับ
สามสิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศเลยนะคะ
ครับ
สำหรับผู้มีจิตศรัทธาสามารถไปเช่าจองวัตถุมงคลได้นะคะ ที่ธนาคารกรุงห้า
ทหารไทย
ธนาคารทหารไทย
ธนาคารทหารไทยนะครับแล้วก็หน่วย
ศูนย์พระเครื่องชั้นนำนะคะ
หน่วยงานทหาร
เว็บไซต์ขึ้นที่หน้าจอด้วย
ครับ
นะคะ แล้วก็หน่วยงานทหาร
หน่วยงานทหารนะครับที่มีป้าย
ใช่ ในสังกัดกองทัพบกนะคะ
นะครับ นะครับแล้วก็ตามโรงพยาบาลสามสิบเจ็ดแห่งทั่วประเทศ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โรงพยาบาลลพบุรีบ้านผมนี่โรงพยาบาลอนันทมหิดลแน่ๆเลยนะครับแล้วก็อีกหลายๆที่นะครับที่จังหวัดใดนะครับของจังหวัดของท่านที่มีหน่วยงานทหารก็เรียนเชิญหรือว่ามีธนาคารทหารไทยก็เรียนเชิญนะครับ
อืม ค่ะ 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 ได้บุญได้กุศลนะคะงานนี้
เซเว่นอีเลฟเว่นมีไหมคุณมอส
เซเว่น เอ่อ ไม่มีอะค่ะคุณเดชใช่นะคะไปไปที่ธนาคารทหารไทยนี่ได้เลยนะคะคุณเดชทุกสาขาเลยนะคะ
อ๋อเซเว่นไม่มีนะครับนะครับ ครับผม ครับผมนะครับแล้วก็
ค่ะ
มูลนิธิกาญจนาบารมีกระทรวงสาธารณสุขนะครับจัดสร้างวัตถุมงคลหลวงพ่อโสธรรุ่นเบญจมะนวมงคลนะครับ
ค่ะ เบญจนวมงคล
อ่ะเบญจนวมงคลนะครับเสาห้าอภิมหามงคลนะครับก็เป็นรูปแบบหลวงพ่อโสธรนะครับก็มีหลายรูปแบบ
ค่ะ สวยงาม ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็จะเป็นเหรียญอาร์มนะครับเหรียญอาร์มรู้สึกว่าจะมีรูปไหมนะครับเหรียญอาร์ม
มีค่ะมีรูปขึ้นด้วยที่หน้าจอค่ะ
นะครับมีพระบูชาแล้วมี เป็นเหรียญปั๊มสองหน้าย้อนยุค
ค่ะ
นะครับก็วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับประกอบพิธีนะครับบวงสรวงนะครับมวลสาร
ที่วัดหลวงพ่อโสธร
ที่วัดหลวงพ่อโสธรเลยนะครับก็รวมไปถึงนะครับรูปแบบนะครับก็ถือว่างดงาม
ใช่ค่ะ
นะครับงดงามก็น่าสะสมนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับแล้วก็รายได้วัตถุประสงค์การจัดสร้างนะครับก็เพื่อที่จะนำ รายได้เนี่ยนะครับไปเขาเรียกอะไรนะคัดกรองมะเร็งเต้านม
ใช่ค่ะ
นะครับสำหรับ
ค่ะ
หน่วยงานด้านสาธารณสุข
ค่ะ
นะครับก็ช่วยๆกันนะครับก็สามารถเช่าบูชาได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศแล้วก็กรมอนามัยถนนติวานนท์
ใช่ค่ะ อืม กรมอนามัยค่ะแล้วก็ เซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะคะ
อ๋อรุ่นนี้มีเซเว่นด้วยนะฮะ
ใช่มีที่เซเว่นด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
นะครับก็ จะมีรถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่นะฮะของกรมอนามัยชนวนมวลสารเนี่ย
ใช่ เพราะว่าคุณเดชรู้ไหมคะว่าผู้หญิงเนี่ยลำบากมากที่สุดเลยคือเรื่องของการเป็นมะเร็งเต้านมนะ
คุณมดดูดิ เยอะไม่ลำบากเยอะ
เยอะ ใช่ค่ะเวลาบางทีเนี่ยนะ
จำนวนเยอะมาก
ไม่รู้ว่าจะบางครั้งจะไปตรวจที่ไหน บางครั้งไปแต่ละที่ก็ไกล แล้วค่าใช้จ่ายก็สูงมากนะคะ
ก็ต้องขอบารมีหลวงพ่อโสธรแล้วฮะนะฮะเพราะว่าทุนทรัพย์ในการ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
รักษาในการคัดกรองในการซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ด้านนี้เนี่ยค่อนข้างจะสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นทางเดียวก็คือต้องขอบารมีพระนะครับพึ่งบารมีหลวงพ่อโสธร
อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ
นะครับก็กระทรวงสาธารณสุขกรมอนามัยก็ตั้งหวังไว้เต็มที่นะครับก็อยากจะให้คุณผู้ชมได้เช่าบูชา
อย่างน้อยๆนะคะใช่ เราเช่าวัตถุมงคลเนี่ย เราได้วัตถุมงคลเนี่ยกลับไปสักการะบูชานะคะแล้วเราก็ได้สร้างกุศลกันด้วยนะคะ
ครับ ถูกต้อง
นี่คือพระใหม่
ต่ออายุ
วันนี้ ใช่ค่ะ
เขาเรียกต่ออายุตัวเองด้วย
ต่ออายุตัวเองด้วยใช่ไหมคะคุณเดชค่ะ
เหมือนต่ออายุตัวเองด้วยใช่ครับนะครับ
ค่ะแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะคะ เป็นรุ่นที่น่าสนใจเลยค่ะพระพุทธชิน
รุ่นดังไม่ใช่รุ่นน่าสนใจรุ่นดังเลยล่ะตอนนี้
ห้า พระพุทธชินราชรุ่นจอมราชันนะคะตอนนี้
สุดยอดงานประติมากรรมนะครับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์
ใช่ค่ะ
เจ็ดแปดร้อย ปีในการจัดสร้างวัตถุมงคลที่เป็นรูปของหลวงพ่อโสธร
อืม
รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกนะครับที่เป็นเหรียญถอดประกอบสามมิติ
ค่ะสวยงาม
นะครับสามสามถอดนะครับสวยงามงดงามมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็นะครับมีพิธีกรรมที่เข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่เททองและดังมากที่พิษโลกนี่โอ้โหพูดกันดังมากรุ่นนี้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เอ่อว่ากันว่านะครับเอาเฉพาะเหรียญอย่างเดียวนะ
อือฮึ
เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่พระพักตร์หลวงพ่อโสธรเหมือนเอ่อโทษพระพักตร์หลวงพ่อพุทธชินราชเหมือนหลวงพ่อใหญ่ที่สุดเลย
อ๋อ คือเหมือนถอนกันเลยใช่ไหมคะ
คือคือคือเหมือนกับพุทธชินราชที่สุดเลยกล้องพอมีมาโคจับไหมฮะเนี่ยจะให้เห็นพระพักตร์หลวงพ่อพระพุทธชินราชในเหรียญรุ่นนี้เหมือนใครเคยไปไหว้หลวงพ่อเอ่อหลวงพ่อพุทธชินราชมานะคุณมดคนพิษโลกอยู่แล้วนี่ใช่ไหมฮะคุณมดก็เห็นอยู่แล้วน่ะจำหน้าได้คือคุณจำความได้คุณก็จำหลวงพ่อได้อะ
ค่ะ พุทธชินราชค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
พอเห็นปุ๊บรู้เลย
อืม
คือเหมือนกันมากว่ากันว่าเหมือน
หน้าท่านจะอิ่มๆนะคะสวย
โอ้อิ่มคือตามประวัติก็เทปที่แล้วเอ้ยไม่ไม่เทปที่แล้วครั้งที่แล้วเราก็คุยกันที่ว่ามีตาปะขาวก็คือพระอินทร์แปลงร่างลงมา
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ เพื่อที่ว่ามาเททองหลวงพ่อให้สำเร็จเสร็จสิ้นค่ะ
นำมาช่วยเททอง อ่า ใช่ นี่นี่นี่เห็นไหมครับเนี่ยพระพักเนี่ยอ่าแม้กระทั่งพระบูชาเองที่เห็นเมื่อกี้นี่ก็สวยงามมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวยงาม
นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องงานประติมากรรมและกินขาดแล้วนะครับส่วนพิธีกรรมก็อย่างที่เรียนไว้นะครับก็นี่เห็นไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมจะไปหาเหรียญสวยๆแบบนี้ที่ไหนได้ที่จริงๆก็คือเป็นสามถอดนะฮะก็คือสามชิ้นน่ะ
สวยงาม ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่เหรียญปั๊มนูนสูงแบบทีเดียวแผ่นเดียวนะนะครับเป็นเหรียญสวยงดงามมาก
และเห็นว่าราคาตอนนี้เนี่ยนะคะคุณเดชนะคะ จองหนึ่งองค์ได้เนื้อหล่อลอยฉลุอีกหนึ่งองค์ด้วย
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะจะ